สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง พุทโธ ความหมายของพุทโธแต่ไหนแต่ไรมาเราคุ้นกับคำว่า ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมะ แต่เมื่อลองถามตัวเองว่าทรงรู้อะไรทรงตื่นอย่างไร และทรงเบิกบานด้วยธรรมะอะไร ก็คงจะเริ่มลังเลกับคำตอบของตัวเองแล้ว ทรงรู้อะไร ในนครสูตรสังยุตตนิกายนิทานวรรคกล่าวไว้ว่า สมัยหนึ่งพระพุทธองค์ประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร ในพระนครสาวัตถี ทรงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังเป็นพระโพธิสัตว์เราได้มีความคิดอย่างนี้ว่า โลกใบนี้ถึงความลำบากหนอ ย่อมเกิดแก่ตายจุติและอุบัติ ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ไม่มีผู้ใดทราบชัดซึ่งธรรมะเป็นที่สลัดออกจากกองทุกข์ คือชราและมรณะนี้ได้เลย เมื่อไรหนอธรรมะเป็นที่สลัดออกไป ออกจากกองทุกข์คือชราและมรณะนี้จึงจักปรากฏ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรมีอยู่ ชราและมรณะจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัย จึงมีชราและมรณะ เพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเราจึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่า เมื่อชาติมีอยู่ชราและมรณะจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ เราได้มีความคิดดังนี้ว่า เมื่ออะไรมีอยู่ชาติจึงมีภพจึงมีอุปาทานจึงมี ตัณหาจึงมีเวทนาจึงมีผัสสะจึงมี สลายตนะจึงมีนามรูปจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรา จึงได้รู้ด้วยปัญญาว่า เมื่อวิญญาณมีอยู่ นามรูปจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เราได้มีความคิดดังนี้ว่า เมื่ออะไรมีอยู่วิญญาณจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรา จึงได้รู้ด้วยปัญญาว่า เมื่อนามรูปมีอยู่วิญญาณจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เราได้มีความคิดดังนี้ว่าวิญญาณนี่แหลได้กลับแล้วเพียงเท่านี้ ไม่ไปพ้นจากนามรูปได้เลย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ โลกย่อมเกิดแก่ตายจุติและอุบัติกล่าวก็คือเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเป็นต้น ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมะทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาในกาลก่อนว่า เหตุให้เกิดทุกข์เหตุให้ทุกข์นั้นเกิดดังนี้ เราได้มีความคิดดังนี้ว่า เมื่ออะไรไม่มีอยู่ชราและมรณะจึงไม่มีเพราะอะไรดับ ชราและมรณะจึงดับ เพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเราจึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่า เมื่อชาติไม่มีชราและมรณะจึงไม่มีเพราะชาติดับชราและมรณะจึงดับ เราไม่มีความคิดดังนี้ว่าเมื่ออะไรไม่มีอยู่ชาติจึงไม่มีภพจึงไม่มีอุปาทานจึงไม่มีตัณหาจึงไม่มีเวทนาจึงไม่มีผัสสะจึงไม่มี สลายตนะจึงไม่มีนามรูปจึงไม่มี เพราะอะไรดับนามรูปจึงดับ เพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเราจึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่า เมื่อวิญญาณไม่มีนามรูปจึงไม่มีเพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับ เราได้มีความคิดดังนี้ว่าเมื่ออะไรไม่มีอยู่วิญญาณจึงไม่มีเพราะอะไรดับวิญญาณจึงดับ เพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเราจึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่า เมื่อนามรูปไม่มีวิญญาณจึงไม่มีเพราะนามรูปดับวิญญาณจึงดับ เราได้มีความคิดดังนี้ว่า มรรคนี้เราได้บรรลุแล้วด้วยปัญญาเครื่องตรัสรู้คือเพราะนามรูปดับวิญญาณจึงดับเพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับ เพราะนามรูปดับสลายตนะจึงดับ เพราะสลายตนะดับผัสสะจึงดับเป็นต้น ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมะทั้งหลายที่เรายังไม่เคยได้ฟังมาในกาลก่อนว่า เหตุให้ทุกข์ดับเหตุให้ทุกข์ดับดังนี้ ธรรมะอันลึกซึ้งที่พระพุทธองค์ทรงรู้แจ้งก็คือปฏิจจสมุปบาท ทั้งสมุทยวาระสายเกิดและนิโรธวาระสายดับ และหนทางที่ดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์แห่งสังสารวัฏก็คือมรรคมีองค์แปดนั่นเอง มรรคมีองค์แปดที่พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้รู้นี้คือหนทางเดียวกันกับหนทางสายเก่า ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้เคยทรงดำเนินมาก่อนแล้ว ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสต่อไปในพระสูตรนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุรุษเมื่อเที่ยวไปในป่าทึบ ได้พบหนทางเก่าที่คนก่อนๆเคยเดินไปมา เขาเดินตามทางนั้นไป ก็ได้พบนครเก่า พบราชธานีโบราณซึ่งสมบูรณ์ด้วยสวนป่าไม้ สาโบกรณี มีเชิงเทินล้วนน่ารื่นรม ที่คนก่อนๆเคยอยู่อาศัยมา ครั้งนั้นแลบุรุษนั้นจึงกราบทูลแด่พระราชาหรือบอกเล่าแก่มหาอมาตย์ว่า ขอพระองค์จงสร้างพระนครเถิด ลำดับนั้น พระราชาหรือมหาอมาตย์ จึงสร้างเมืองนั้นขึ้นต่อมาเมืองนั้นกลายเป็นเมืองมั่งคั่งสมบูรณ์ขึ้นมีประชาชนเกลื่อนกลน เป็นเมืองที่ถึงความเจริญไพบูลย์ฉันใด ภิกษุทั้งหลายเราได้พบมรรคาเก่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆเคยเสด็จไป ก็มรรคาเก่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเคยเสด็จไปนั้นเป็นไฉน คือมรรคาอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิ เราก็ได้เดินตามหนทางประเสริฐซึ่งประกอบด้วยองค์แปดประการ อันเป็นทางเก่านั้น ได้รู้ชัดซึ่งชราและมรณะ เหตุเกิดขึ้นแห่งชราและมรณะความดับแห่งชราและมรณะ และได้รู้ชัดซึ่งปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับชราและมรณะ ได้รู้ชัดซึ่งชาติเป็นต้น ได้รู้ชัดซึ่งภพได้รู้ชัดซึ่งอุปาทานได้รู้ชัดซึ่งตัณหา ได้รู้ชัดซึ่งเวทนาได้รู้ชัดซึ่งผัสสะได้รู้ชัดซึ่งสลายตนะ ได้รู้ชัดซึ่งนามรูปได้รู้ชัดซึ่งวิญญาณ ได้รู้ชัดซึ่งสังขารทั้งหลาย เหตุเกิดขึ้นแห่งสังขารความดับแห่งสังขาร และได้รู้ชัดซึ่งปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับแห่งสังขาร ครั้นได้รู้ชัดซึ่งทางอันประเสริฐซึ่งประกอบด้วยองค์แปดประการนั้นแล้ว เราจึงได้บอกแก่พวกภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พรหมจรรย์ของเราจึงได้เจริญแพร่หลายกว้างขวาง มีชนเป็นอันมากรู้ เป็นปึกแผ่นจนกระทั่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ก็ประกาศได้เป็นอย่างดีดังนี้ กว่าพระโพธิสัตว์จะค้นพบมรรคาแห่งพุทธสายเก่านี้ได้ ต้องทรงบ่มและสั่งสมบารมีมายาวนานถึงยี่สิบอสงไขย กับแสนมหากัป ฝ่าฟันอุปสรรคและความทุกข์ทนมาแสนสาหัส พระทัยมุ่งมั่นไม่เคยทรงหวั่นไหวหรือท้อถอย เราเองก็ควรน้อมเอาพระพุทธองค์เป็นแบบอย่าง หนทางที่เรากำลังเดินไปตามมรรคา ที่ทรงชี้ทางไว้ให้ ช่างสะดวกง่ายดายกว่าเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ต้องทรงบุกบั่นฝ่าฟันมามากมายนักเหตุใดจึงยังประมาทปล่อยโอกาสทองนี้ให้ผ่านเลยไป ขณะเมื่อพระบรมศาสดาเสด็จประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร เช้าตรู่วันหนึ่ง มีภิกษุห้าร้อยรูป ได้ตามเสด็จไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เมื่อกลับมาที่วัดพระเชตวันในตอนเย็น ภิกษุเหล่านั้นได้สนทนากันเกี่ยวกับหนทางที่พวกตนเที่ยวไป เช่น หนทางไม่เรียบมีกรวดไม่มีกรวดเป็นต้น พระพุทธองค์ทรงเห็นอุปนิสัยที่จะบรรลุอรหัตผลของภิกษุเหล่านั้น จึงเสด็จมาประทับนั่งเหนืออาสนะที่เขาปูลาดไว้ แล้วตรัสถามถึงเรื่องที่ภิกษุเหล่านั้นสนทนากัน แล้วตรัสพระคาถา ดังปรากฏในธรรมบทคาถาว่า ภิกษุทั้งหลาย ทางที่พวกเธอพูดถึงนี้เป็นทางภายนอก ธรรมดาภิกษุควรสนใจเฉพาะอริยมรรคด้วยว่า ภิกษุเมื่อทำอย่างนั้นย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ยอดแห่งทางทั้งหลายก็คือมรรคมีองค์แปด ยอดแห่งสัจจะทั้งหลายคืออริยสัจสี่ ยอดแห่งธรรมะทั้งหลายคือความปราศจากราคะ ยอดแห่งมนุษย์ทั้งหลายคือพระพุทธผู้เห็นแจ้ง มีทางนี้เท่านั้นไม่มีทางอื่น ที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์แห่งทัศนะ เธอทั้งหลายจงดำเนินตามทางนี้เถิด ทางสายนี้พญามารมักเดินหลงเสมอ เมื่อเดินตามทางสายนี้พวกเธอจะหมดทุกข์ได้ ทางสายนี้เราได้ชี้บอกไว้ หลังจากที่เราไม่รู้วิธีถอนลูกศรคือกิเลสเธอทั้งหลายจงพยายามทำความเพียรเถิด พระตถาคตเป็นแต่เพียงผู้ชี้บอกทางเท่านั้น ผู้บำเพ็ญฌานเดินตามทางสายนี้ก็จะพ้นจากเครื่องผูกของพญามาร เมื่อพระธรรมเทศนาจบลงภิกษุเหล่านั้นได้บรรลุอรหัตมรรคอรหัตผลทั้งห้าร้อยรูป พระพุทธองค์ไม่เพียงทรงเป็นผู้ตื่นรู้ด้วยพระองค์เองเท่านั้น หากแต่ยังเป็นผู้ที่ทรงชี้ทางด้วยพระธรรมเทศนาที่เปี่ยมประโยชน์ ยังให้ผู้ได้ฟังสามารถตื่นรู้อีกมากมายเหลือขนานับอีกด้วย ตลอดพระชนชีพของพระบรมศาสดา ทรงประทับอยู่ท่ามกลางธรรมชาติประสูติใต้ต้นสาละในสวนลุมพินีวัน ตรัสรู้ใต้โพธิพฤกษ์ริมฝั่งน้ำเนรัญชรา ประทานปฐมเทศนาในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เสด็จปรินิพพานใต้ต้นสาละคู่ในป่าสาละวันชานเมืองกุสินารา ทรงโปรดแสดงธรรมะท่ามกลางธรรมชาติ ยามที่พระพุทธองค์ทรงอธิบายข้อธรรมะแก่ผู้คน มักจะทรงใช้วิธีอุปมาเปรียบเทียบกับธรรมชาติรอบๆพระองค์ เพื่อให้ผู้ฟังนั้นเข้าใจได้โดยง่าย เช่นอุปมากับดอกบัวในสระ สายน้ำในลำธาร ฝูงสัตว์น้อยใหญ่ และต้นไม้ใบไม้ในป่ากว้าง ดังปรากฏตัวอย่างในศีสปาสูตรสังยุตตนิกายมหาวาลวรรคสัจจะสังยุตว่า สมัยหนึ่งพระบรมศาสดาประทับอยู่ณศีสปาวัน คือป่าประดู่ลายใกล้เมืองโกสัมพีครั้งนั้นทรงถือใบประดู่ลายสองสามใบไว้ในฝ่าพระหัตถ์แล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ใบประดู่ลายสองสามใบที่เราถือในมือกับใบที่บนต้นทั้งหลายในป่านี้ไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใบประดู่ลายสองสามใบที่พระผู้มีพระภาคทรงถือในพระหัตถ์มีประมาณน้อยที่บนต้นในป่านี้มีมากกว่าพระเจ้าข้า พระพุทธองค์จึงทรงอธิบายต่อว่า อย่างนั้นเหมือนกันภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เรารู้แล้วมิได้บอกเธอทั้งหลายมีมากก็เพราะเหตุไรเล่าจึงไม่บอก เพราะสิ่งนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ใช่พรหมจรรย์เบื้องต้น ย่อมไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายความคลายกำหนัดความดับความสงบความรู้ยิ่งความตรัสรู้นิพพาน เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่บอก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งใดบ้างที่เราไม่บอกแล้ว เราได้บอกไปแล้วว่านี่ทุกข์นี่เหตุแห่งทุกข์นี่ความดับทุกข์ นี่ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา ก็เพราะเหตุไรเล่าจึงบอกเพราะสิ่งนั้นประกอบด้วยประโยชน์เป็นพรหมจรรย์เบื้องต้น ย่อมเป็นไปเพื่อความหน่ายความคลายกำหนัดความดับความสงบความรู้ยิ่งความตรัสรู้นิพพาน เพราะฉะนั้นเราจึงบอก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายจึงพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่า นี่ทุกข์นี่เหตุแห่งทุกข์ นี่ความดับทุกข์นี่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดังที่ปรากฏในโทนสูตรอังคุตตรนิกายจตุกนิบาตว่า สมัยหนึ่งขณะที่พระบรมศาสดาเสด็จทางไกลระหว่างเมืองอุกัตถะกับเมืองเสตพยะมีบุรุษชื่อโทนพราหมณ์เดินทางตามหลังพระพุทธองค์มา โทนพราหมณ์ได้สังเกตเห็นรอยพระบาทของพระผู้มีพระภาค มีทั้งรอยกงจักรมีซี่กำพันซี่มีกงมีดุมครบมีส่วนประกอบครบทุกอย่างที่จะเป็นรอยพระบาทของพระพุทธเจ้า จึงเกิดความคิดขึ้นว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏรอยเท้าเหล่านี้คงไม่ใช่รอยเท้าของมนุษย์แน่ๆลำดับนั้นเองพระผู้มีพระภาคเสด็จลงข้างทางประทับนั่งที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ทรงคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า ขณะนั้นโทนพราหมณ์เดินตามรอยพระบาทของพระผู้มีพระภาค ได้เห็นพระองค์ประทับนั่งที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่งมีพระอาการกิริยาน่าเลื่อมใสมีพระอินทรีย์สงบมีพระทัยสงบบรรลุการฝึกและความสงบยอดเยี่ยม จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับและทูลถามพระพุทธองค์ว่า ท่านผู้เจริญเป็นเทวดาใช่หรือไม่ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าเราไม่ใช่เทวดาพราหมณ์ โทนพราหมณ์ทูลถามว่าท่านผู้เจริญเป็นคนธรรพ์ผู้เที่ยวไปในอากาศใช่หรือไม่ เราไม่ใช่คนธรรพ์พราหมณ์ท่านผู้เจริญเป็นยักษ์ใช่หรือไม่ เราไม่ใช่ยักษ์พราหมณ์ ท่านผู้เจริญเป็นมนุษย์ใช่หรือไม่ เราไม่ใช่มนุษย์พราหมณ์ ถ้าอย่างนั้นท่านเป็นอะไรกันแน่ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพราหมณ์เราพึงเป็นเทวดาหากยังละอาสวะเหล่าใดไม่ได้ แต่อาสวะเหล่านั้นเราละได้เด็ดขาดแล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ เราพึงเป็นคนธรรพ์หากยังละอาสวะเหล่าใดไม่ได้ พึงเป็นยักษ์พึงเป็นมนุษย์หากยังละอาสวะเหล่าใดไม่ได้ แต่อาสวะเหล่านั้นเราละได้เด็ดขาดแล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ พราหมณ์เราเกิดจะเจริญเติบโตในโลกแต่อยู่เหนือโลกไม่แปดเปื้อนด้วยโลก เหมือนดอกอุบลบัวเขียวดอกปทุมบัวหลวง ดอกปุณฑริกบัวขาวที่เกิดเจริญเติบโตในน้ำ แต่อยู่เหนือน้ำ ไม่แปดเปื้อนด้วยน้ำฉะนั้น จงจำเราไว้ว่าเราเป็นพระพุทธะ ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ